พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
การตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดู จะทำให้เราสรุปใจความสำคัญของเรื่อง สามารถวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือได้มากขึ้น รวมทั้งได้รับความรู้หรือข้อคิดที่นำไปใช้เป็นประโยชน์ได้จากเรื่องที่ฟังและดูนั้น แนวทางการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผล 1. สาระสำคัญของเรื่องคืออะไร 2. ใช้คำว่าทำไม หรือเหตุใดในการตั้งคำถาม 3. เรื่องราวมีเหตุผลเพียงพอที่จะเชื่อถือได้หรือไม่ 4. ข้อคิดหรือความรู้ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้คืออะไร
ตัวอย่าง ในฤดูฝนตามที่ทราบกันว่าเป็นช่วงที่โรคไข้เลือดออกระบาด มีความเข้าใจกันว่า เมื่อฝนมาแล้วค่อยกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ซึ่งเป็นความเข้าใจผิด การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ควรเริ่มตั้งแต่หน้าแล้ง ไข้เลือดออกเกิดขึ้นได้ทุกฤดู แต่ในช่วงหน้าหนาวจะถูกตัดวงจรไปตามธรรมชาติ อากาศหนาว โรคต่างๆที่มีอยู่ในยุงจะฟักตัวยาก จะเห็นได้ว่าช่วงเดือนธันวาคมสถานการณ์โรคจะลดลง
คำถาม 1. ทำไมไข้เลือดออกจึงแพร่ระบาดในฤดูฝน คำตอบ ในฤดูฝนมีน้ำท่วมขังซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย 2. เหตุใดสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกจึงลดลงในฤดูหนาว ในฤดูหนาวโรคต่างๆที่มีอยู่ในยุงลายจะฟักตัวยาก 3. เรื่องนี้มีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ของเรื่องคือให้ความรู้เกี่ยวกับช่วงเวลาที่ควรกำจัดยุงลาย